เจ้าตัวเห็นแล้วนะครับว่าเป็นตะโกกนะตะโกกใหญ่นะคันอาจแอคอาจไม่ค่อยออกนะฮะคัน86เนาะ นี่ฮะ แอคไม่ค่อยออกนะ86ลอกเบอร์พันนะ
500
เบอร์500ด้วยโอ้โหลอกเบอร์500สาย12ปอนด์เอาอยู่ แต่กูจะตกน้ำไหม <laughs> ไปไหนแล้วสปิวนะฮะเจ้านี้เขาเล่นสปิวเกี่ยวลูกกุ้งตกปลานิลกันฮะ โอ้ยผมอยากได้ฮะผมอยากได้มากเลยตะโกกอะผมตามอยู่นานเลยตะโกกยังไม่เคยได้เลย เจ้าไปตัดต่อเอาเด้อ <laughs> เดี๋ยวคอยที่ส่งให้ส่งบลูทูธให้ อู้ยสาม ตะโกกสามพี่น้อง กินลูกกุ้ง เดี๋ยวปั้นกูไม่เอาแล้ว คราวหน้าไม่เล่นแล้วครับเหยื่อปั้น1,000,000%เพราะมันกินลูกกุ้ง ตะโกกกินลูกกุ้งโอ้โห สิ่งที่ผมตามหาอยู่นานนะผมยังไม่เคยได้เลย โอ้ยถ้ากินหลิวคิดดูมันจะขนาดไหนอะ
หรือต้อง
โอ้คราวหน้าต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน12 ปอนด์แล้วหลิว
หรือ20 ปอนด์เลย
สาย safe
20 ปอนด์ก็หลุดมาแล้ว ผมเล่นสายโหดไงของวัดนี่ เวียดไอ้อะไรที่มันหนัก
มาแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้เยอะใกล้แล้วระวังมันเซอร์ไพรส์ยังไม่ยอมเล่นไป
ยังไม่ยอม
อย่าให้มันกดหัวลงเด้อพยายามยกมันไว้ผิวน้ำนี่แหละ
มันมุดอย่างเดียว
โอ้ยว่าแล้วเทียแรกเจ้าสิทธิ์ป่าหน่อยมันแตกพากออกว่าโอ้ยป่ายังมันคือจะมาแตกป่านี้มันก็มาเป็นป่าใหญ่วะ ธรรมดาป่าน้อยมันสิบ่แตกแบบนี้เดี๋ยวว่าเราสิทธิ์เบ็ดปุ๊บ
โอ้มันมีหยัง
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละให้มันหันหัวออกไปนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ยอม โอ้โห ตะโกกใหญ่เกล็ดดำอ่ะให้คิดดูครับนะจนเกล็ดดำอ่ะ เก็บสาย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 ต็อปเปอร์
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมเหรอ
ยัง
โอ้โหนะดูฮะยังไม่ยอมนะ ขนาดนี้ยังไม่ยอมนะดีนะผมลบ memory ไปส่วนหนึ่งแล้วนะวิดีโอผมอะ
โอ้โดนหญ้าเนี่ย
ใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวตักครั้งนี้ ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วโอ้โหตะโกกใหญ่ เดี๋ยวผมตักให้ครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าย่อนอย่าย่อนอย่าย่อนเด้ออย่าย่อนเด้ออย่าย่อนสายนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้โหตัวใหญ่มากครับพี่น้อง ไม่ยอม
ฟังเสียง
มันตื่น
มันออกขวา
ไปนี่
ออกซ้ายนะ
ไปใช่ ยอมแล้วนั่น ดูฮะ เห็นตัวบอกไม่รู้นะ นี่ โอ้โห สี่ห้าแล้วมั้งเนี่ย
สาม
สามนะ สามกว่านะ มีอยู่แล้วเนี่ย
สาม
ยอมแล้วครับ นี่ อมน้ำแล้ว อมนี่แล้ว ใจเย็น หย่อน หย่อนสาย เยี่ยม โอ้ สุดยอดครับ โอ้ บารมีคนตักนะ โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่ เป็นบารมีผมแล้วเนี่ย ได้ตักเนี่ย โอ้โห ไซส์ใหญ่ฮะ ดูฮะ ป๊าด งึด ตะโกก สามไม่หลุดฮะ สามกว่ามีแน่ตัวนี้ เกิน 3 โลเกินตัวนี้ สามเกิน เอ้า ถ่ายคลิปไกลๆ เลย โอ้ย เขาเป็นว่าไม้มันแข็งเนี่ย เกี่ยวเป็นหัวข่อยซัก <laughs> ไม่ผุ ไม่ตะโดนละ
โอ้ ติดริม
เบ็ดเบอร์ 3 นะฮะ ชินุ เอ้ย 03 เหรอ ศูนย์ยัง
ติดริมปาก จุดแข็งพอดี
โอ้โห ถ้าสายขอบเข้าขอบแข็ง โอ้โห ตัวนี้ สุดยอด เอาถ่ายรูปเด้อ ถ่ายรูปเด้อ เปิดหน้า เปิดหน้า ถ่าย